กิจกรรมต่อมาคือวาดรูป นี่คือของบี นี่ใครคิมวาดตัวอะไรอ่ะ
สับปะรด
ยีราฟ ไอ้ดูของไอ้หน่อย โอ้ นี่ของเอิร์ธ <laughs> ภาษาจีนเต็มเลย
แล้วนี่เป็นของขวัญรวมนะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ปีเบอร์อะไรหกสิบห้า ไอหกสิบหก
ไอ้ <laughs>
นี่ก็ได้ อันนี้คือจับฉลากคือสุ่ม ได้มาสองอย่างแล้ว
อันนี้อันนี้วาดรูปอันนี้ของพี่อันนี้วาดรูป
ได้มา
สวยรูปหมาแล้วก็มีภาษาจีนน่าจะเป็นคุกกี้
เราก็ยังไม่แกะนะคะแต่เราจะไปแกะที่บ้านกันอยากรู้คืออะไรก็ติดตามเยอะๆนะคะ
อ่ะเราจะมาแกะกันว่าในนี้มีอะไรเอาบีแกะเลย นะหาที่วาดรูปสวยที่สุด
นี่
อือหือเฮ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ แกะคนละด้าน
ช่วยกันแกะช่วยกันแกะทุกคนมีส่วนร่วมเพราะว่าลูกเสือทุกคน
ไม่ให้แกะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปนึงไปนึง
เร็วคุกกี้ป่ะ
รู้แล้ว
คุกกี้คุกกี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ ให้แชม
เฮ้ย
ขาดหมด
เฮ้ยแกะดีๆดีของขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยช็อกโกแลตว่ะ
ช็อกโกแลต
โอ้ รางวัลใหญ่ ช็อกโกแลต นายไม่ใช่นายไม่
กิน
เอาไป
โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่านว่าอะไรวะ
คิส
ฮะ
เซ
เอา เอาเดี๋ยวไปแล้วของกล่อง
เดี๋ยวไม่ให้งก
ถ้าจะเอาเอากล่องละใบละร้อยนะพี่
อยากได้สีเงินมากกว่าว่ะไม่อยาก เรื่องมาก
นี่ไง
เรื่องมาก
โอ้ยขี้เกียจระบายเว้ย
ก็ไม่ต้องระบายไงเขาไม่ให้ระบาย
แกะเลย
เฮ้ย กินด้วย พี่นี่เอ้ยอย่าเพิ่ง
เพราะหาว่าลูกไม่สวยไม่ให้
แกะเลยรีบไปไหนวะเนี่ย
มึงชื่อ
อย่าเพิ่งเดาใจเย็น
คนเหรอ
อืม
โอ้
พี่เอิร์ธกินด้วย
คุกกี้เอ้ยไม่ใช่ช็อกโกแลต
พี่เอิร์ธกินด้วย พี่เอิร์ธกินด้วย
ไม่ให้
ใครบอกว่าคุกกี้อ่ะ
ใครบอกว่าคุกกี้
อย่าให้รู้นะ
ใครบอกว่าคุกกี้
กินด้วย แต่พี่โอ๊ตนั่นแหละตัวดีเลยบอกว่าคุกกี้
เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน ใครบอกว่าคุกกี้
กินด้วย
ไม่สวยอ่ะอย่าเพิ่งกินเหรอไปแช่ตู้เย็นก่อน
มันมันยังนิ่มๆอยู่
ให้มันมันเหลวอ่ะ
มันเหลว
มันนิ่ม
เป็นไง ถ้าสมมติกูไม่ได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับมึงกูได้กินคุกกี้คนเดียวแล้ว
พี่เอาไปแช่
พี่ขออันหนึ่ง
พี่อ่ะ
เอาไหมฮะเอา
ให้ไปแล้ว
เย่เราได้โคกได้
ถ้าถ้าสมมติกูไม่ได้มากับเดียว
ช็อกโกแลต แล้วเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นกันเพราะว่ามันแข็งแล้วเดี๋ยวเรามานั่งกินฉลองกัน
อันนี้เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้าน ดูของที่เราได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลิปนี้เราจะมาแกะของขวัญกัน
ช็อกโกแลตกูไม่เป็นช็อกโกแลตแล้ว
แกะของขวัญไหม
ไว้อะไรแดกช็อกโกแลต
ดิ ช็อกโกแลต เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นอ่ะเอาไปแช่ตู้เย็นเลย
โอ้ย โอ้ย
<laughs> บีโวยวายเลยเอาช็อกโกแลตไปแช่ตู้เย็นให้มันเย็น มันจะได้แข็งแข็งอร่อย
เราจะไม่ปลาเฮ้ย อะไรอ่ะ
ช่างมา
เฮ้ยกระปุกออมสินหรือเปล่า
เฮ้ยอะไร อะไร
มันคืออะไร
งัดออกมาเลยเออ
เราไม่ปานีมาแล้วนะคะ อืม ยังจะมีกล่อง
ไอขิมได้ขิมได้คุกกี้บีได้แล้วไอเหยือกน้ำไอกระติกน้ำ
ได้ช็อกโกแลต
เฮ้ยอะไรอะ เอายังมี สัมภาระเยอะแยะกาแฟไก่
ไปยิ้ม
เราก็ได้นี่ค่ะ
อะไร
เฮ้ย
กระปุกออมสินนี่ว่า
ใช
อ๋อ
่ เฮ้ยน่ารักว่ะ
ขวดน้ำเปล่า
ไอ้นี่พี่ชอบเล่นมากเลย ที่ดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะอะ
นี
มันดิบ่ไม่ได้เหรอ อ๋อกระปุกออมสินเออ
ไม่น่ารักอ่ะ
เมฆไหม ไม่มีแล้วอ่าสำหรับวันเด็กปีนี้นะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้า
บ๊ายบาย
โอ้ยแม่
see you bye.
หน้า พี่บี